มาตั้งหลายครั้งเลยอะ
เรามาใบนั่งตัดรากเกือบเสร็จแล้วว่ะ
ครึ่ง
แต่นี่ดีนะเนื้อโอปอเลย
ไอ้หนู
เดี๋ยวเขานิดนึง
ก็วิธีขุด
ครับ
ก็ เราก็จะแหวก ลงไปอย่างนี้ครับ ใช้เดี๋ยวนะครับมันจะออกไปอย่างนี้
ครับ
นี่หัวจะ ครับเอามีดเกี่ยวไปปุ๊บ เนี่ยก็ ดึงไปออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ไป นี่เกี่ยวเลยนะครับ
โอ้ตัดในดินเลยใช่ไหมฮะ
ครับมันจะไม่ใช่ดินแล้วนะครับเนี่ย เวลาปลูกปีแรกๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในดิน
ฮะ
แต่พอเราเอาเศษวัช อ่า
อยู่ในดิน
คือว่าพอเราเอาเศษวัชพืชพวกแกบหรือพวกอ่าขี้เลื่อยอย่างเงี้ยครับใส่ลงไปในโคนอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ลำต้นของต้นขาเนี่ยเป็นสีแดงแล้วก็หัวก็จะขาว
นี่จะไป ล้างใช่ไหมโอเคได้ครับโอเคได้
ตอน ไปล้างนะครับ อ่า
อ่าครับ
หลังจากเราขุดออกมาจากต้นแล้วนะครับเราก็ เทใส่กระถาง แล้วเราก็ล้างอย่างนี้ครับ มันก็จะ เศษดินเศษผงหรือเศษวัชพืชที่เราหมกไว้ในโคนนะครับมันก็ จะออกมาแล้ว ก็ อ่าแต่ง แต่งให้สวยอีกนิด
เอาเลยครับ
อ่านะครับก็ถึงขั้นตอน เนี้ยก็ตัดรากออกนะครับแล้วก็ แต่งเพื่อความ
ครับ
โอ้ยแต่หนาฝนก็ยิง วันวันนึงเนี่ยดูเนาะคนหาเขาเดินมา ถ่ายหนังกันพี่แต่พี่ยากคอยพี่ก็คอยได้เป็นชั่วโมงเนี้ยแต่ถ้าพี่ไม่คอยพี่ถอยหลังกลับ
อืม
เราถอยรถบนสะพานปัก
ปุ๋ยภูตะวัน
เอาเอาพ่อไปด้วยเนาะ เอาพ่อไปด้วยหลงทั้งครอบครัว
เราไปทำให้ดับอดตายนะมึงว่า
ดูเหอะมันจะกลับตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวหายก็ถอยหลังด้วยไง
เราให้ถอยหลังกลับอ่ะ
กลางคืนด้วย
ทำง่ายจะตายแกทำให้มันสวย
อืม
อ่าดูยังไม่ได้เกานี่วะอันนี้ทำไมมันเสร็จไปนะ
ไหน นี่
เออ
จานนี้เองเนาะ
คนทุ่งคนถูกบัญจานี่เอง
รอด้วยไงยกอ่ะ
อืมคนจานคนจานใช่แล้ว
ทำต่างหายกันคนละหาแล้วอ่ะ
มา
ก็เขาลุมกันจ้าจันนั่นแหละ
ที่เราดูบู้นะดูเนี่ยเลย
ก็นั่นแหละไอ้ยกอะจำใช้กันได้ มันก็เลย
เราก็ไม่เราก็ไม่เบียดเบียนสัตว์แค่
อ่าเราไม่เบียดเบียนเขาไม่ไปแต่
เอง คนในเมืองก็พูดดีหน่อย
หายากจะตายพวกข้าลงไปประมาณสี่ไร่ได้ไหมสี่ไร่ สี่ไร่ขุดหมุนเวียนได้ทุกวันนะครับ
มีของจิ้มแต่คนบ้านเราช่วยได้ล่างๆแท็กกลวมกลวม
ต้อง
ไปไหมอ่ะ เรื่องทีก็นะ
ทำวันหนึ่ง
ไปแทนที่
เออ อย่างเงี้ย
ลงลงลง
วันหยุดคือวันที่ วันที่แปดเป็นต้นไปนี่แหละ
ถามเลยว่าออกอากาศเมื่อไหร่บอกนะจะเด็ด
เป็นไรอย่างด้วย
คอยดูมา
เตียงมันจะผ่าออกแล้วเขาก็มีคนบรรยาย
ของของบ้านพี่นี่อยู่กันกี่กี่ครัวเรือนคะแล้วมีกี่ไร่คะ ค่ะ
ไง
เขาไม่เก็บเตียงหรอกนะ
ของยายนกไม่เห็นยายนก
โอเคนะเดี๋ยวกินข้าวนี้ เดี๋ยวช่วยกันกินตักแกงให้ที่โกกันนะ
ทำสวนจำฝัง
แล้วก็คือว่าไม่มีไม่มีศัตรูพืชอ่ะ
มันได้มันได้ปี
จำได้มึงเงียบย้ายทำไงวะคนเดียวอ่ะ
หาไหนจะกัดอ่ะ
สวน แก้วมังกร แล้วก็มาแก้วมังกรก็ตายหมด ลูกชายเขาก็บอกว่าไอ้น้องอ่ะ เขาก็บอกว่าแม่ เดี๋ยวเราเอาแก้วมังกรออกเนาะปลูกวะคากันเพื่อจะเป็นอาชีพเสริมได้ ก็บอกให้น้องว่าอ่าลองไถที่ แล้วเขาก็เอางานแม่ไปหารถมาไถแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆเวลา วันไหน ไปทำสวนอื่นมีสละด้วยแล้วก็กลับมาเขาก็ เอามาขุดไว้ให้เช้าๆแล้วเราก็ช่วยเขาทำไอ้งานอื่นนะทำมาเขาไม่ค่อยจะไหว ริมรอบๆสวนของเราตั้งไงว่างก็ ให้เขาเอาหัวคาเนี่ยไปปลูก แล้วประมาณเจ็ดเดือน เท่านาแรงก็รดน้ำใส่ปุ๋ยเท่านามันซาก็ เอาแก๊บมาใส่ซื้อแก๊บประมาณเที่ยวละ ห้าพันสามบาทสามพันห้าพันสามร้อย ต่อหนึ่งเที่ยว แล้วเราก็เอาแก๊บเนี่ยไป เอาปุ๋ยไปโรยๆแล้วเอาแก๊บมก
มาทาย
บนสะพานปากน้ำอ่ะ
มันให้ป่าลงมา
อ๋อแล้วคนที่ทน
แม่วิ่งเขาวิ่งออกก็เป็นลม
จำวันนั่นได้ปะเนี่ยเขาก็ทำเกษตรกันอยู่แล้วครับ แล้วบางคนก็มีที่ว่างไร่สองไร่อย่างเงี้ยครับเอาไปปลูกอะไรก็มันค่อนข้างจะ ใช้เวลาเยอะครับมันก็เลยว่า เราก็เออคิดหาพืชที่ว่า ลงปลูกแล้วสามารถพืชอายุสั้นคือว่าสามารถเก็บผลผลิตได้เร็วเนี่ยครับก็คือก็เลยว่า นำหัวข่าเนี่ยมาปลูกกัน นะครับแล้วก็ หัวข่าเนี่ยตั้งแต่เริ่มลงหลุมเนี่ย จนกระทั่งถึงสามารถขุดหน่อขายได้แบบนี้ครับ จะอายุแค่ประมาณเจ็ดเดือนก็สามารถ ขุดได้แล้วครับ ส่วนเรื่องผลผลิตเนี่ยก็คือว่า ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย เราก็แทบไม่ต้องทำอะไรมันเลยก็คือว่า เราก็อาศัยน้ำฝนนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยมันบ้างอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับก็คือว่าถ้ายิงหน้าฝนเนี่ย หัวค่อนข้างจะเยอะเราก็ขุดขายได้เยอะแต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยราคามัน ราคามันก็คือว่า อ่าค่อนข้างจะ ถูกนิดนึงแต่ก็ถือว่า ไม่ถูกจนเกินไปนะครับจะประมาณอยู่ที่ยี่สิบห้าบาท ขั้นต่ำก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราก็ต้อง อ่า รดน้ำมานิดนึงนะครับอย่างเช่นเจ็ดวันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปุ๋ยก็ เราก็ใส่ตามปกตินะครับปุ๋ยอินทรีย์บ้างปุ๋ยเคมีบ้างนะครับ ส่วนเรื่องราคาช่วงหน้าแล้งเนี่ย ประมาณตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือน อ่า ตุลาคมถึงเดือน มีนาคมเนี่ยมันก็ราคาจะค่อนข้างดีครับจะตกอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทต่อต่อหนึ่งกิโล นะครับถ้าเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยก็จะอยู่ที่สามสิบบาทนะครับก็ถือว่าอยู่ได้ วันที่หนึ่งของเดือนเนี่ยเราก็ขุดทยอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนประมาณวันที่สิบห้าเนี่ยก็คือว่าจะหมดงวดก็หมายถึงว่าเราเริ่มขุดตั้งแต่กอแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยจนทั้งถึงวันที่สิบห้าของเดือนเนี่ยเราก็จะขุดที่กอสุดท้ายนะครับพอเริ่มพอหมดที่กอสุดท้ายปุ๊บกอแรกที่เราเริ่มขุดตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะมันก็จะเริ่มมีหัวอีกแล้ว คือว่าผลผลิตก็จะออกเป็นเรื่อยๆอย่างเงี้ยสามารถหมุนเวียนขุดได้ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยครับเท่ากับว่าในหนึ่งปีเนี่ยเราสามารถขุดได้ทุกวันเลย สามร้อยหกสิบห้าวัน